สวัสดีครับ บอนไซมะพร้าว คลิปนี้จะมากรีด ใบให้ดูครับผม ไม่ใช่มากรีดกาบนะครับ จะกรีดใบนะครับ เพราะว่าได้เห็นใบแบบเนี้ย มันเป็น แบบรอให้มัน ใบมันแยกก็มันก็จะนานเนาะ เราก็ช่วยมันหน่อย วิธีทำก็ไม่ยากครับ อุปกรณ์ ก็ใช้แค่อย่างเดียว มีดคัตเตอร์ครับผม นี่ ครับ ใช้มีดคัตเตอร์อย่างเดียว กรีด ใบได้เลย นะครับ ก็ต้องกรีดไอ้ช่วง ที่ใบมันเขียวๆเลยนะครับไอ้ช่วงใบอ่อนนะอย่าไปกรีดนะครับ กรีดเนี่ยมันก็มี มีร่อง ของอ่าของใบมันอยู่นะระหว่างใบนะแต่ละใบเนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่ เราก็กรีดตามนั้นไปครับช่วยมันนะครับ ก็เหมือนเรากรีด กรีดอ่าเอาเยื่อออกนะครับเพื่อให้ใบมันคลายตัวไวเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ใบมัน ยืดยาวไปนะครับ ถ้ากรีดกรีดเอ่อเยื่อไปแล้วเนี่ย นะครับ ทีนี้เราก็จะมากรีด ใบแทนนะครับ ไปดูกัน ดูร่องเอานะ กรีดจากข้างในออกมา นี่ กรีดตามร่องเลยไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆกรีดออกมา ตรงร่องเป็นใช้ได้ครับ เริ่มนั่นแล้ว นะครับ กรีดตามร่องครับอย่าไปกรีด ส่วนอื่น นี่เนี่ยมันจะละละ นี่ไง เห็นยังครับ มันก็จะเป็น ทางมะพร้าวใบมะพร้าวทางมะพร้าวให้ดูครับ ทีนี้เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง เราแค่ช่วย ส่งเสริมแหมส่งเสริมมันนั่นเอง มันก็เริ่มนั่นแหละครับ ดู มากรีดอีกใบครับผม ถ้าจะกรีดเองก็กรีดคงกรีดไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีแนวร่องให้เรากรีดอยู่นะครับ ดูตามแนวร่องในนะครับ มันจะมี ก้านใบอีกนะครับแนวก้านใบเนี่ย เราอย่าไปกรีดเราก็กรีดในร่องเอา อืม นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นเป็นใบมะพร้าวนั่นแหละครับ นี่ครับเห็นชัดๆ เห็นเลย อันนี้ อันนี้อย่าเพิ่งไปกรีดนะครับเนี่ยเพราะว่าใบมันยังอ่อนอยู่เรากรีดเฉพาะไอ้ส่วนใน ที่ใบมัน ที่มันเขียวๆเข้มๆนะฮะสีอ่อนๆยังมีปนอยู่อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรครับปล่อยมันก่อน เดี๋ยวถ้ามันเขียวเข้มอะไรก็จัดการได้เลยครับ นี่ถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมัน ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวใบเนี่ย มันจะเริ่ม งองอไปเองแต่ก็ไปในตามทิศทางของมันเองนะครับ สำหรับ ใบมะพร้าวนะครับ ไอ้เรื่อง ภาชนะที่เราใส่เนี่ย เราจะ ใช้ อะไรก็ได้ครับที่มันสามารถใส่ดินนะครับหรือใส่น้ำได้อะไรนะครับผมเราวัสดุเนี่ย พวกที่ใช้ที่ใช้ปลูกนะครับ ก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ ดินทั่วไปนะครับ หรือจะเป็นทรายก็ได้การเลี้ยงเลี้ยงรากก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเลี้ยงรากใน ทราย ในน้ำในดิน ในขุยมะพร้าวอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ ตามถนัดของวิธีของแต่ละคนนะครับ ในส่วนของผมก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดิน พีทมอสนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใช้ขุยมะพร้าวผสมกับ ดิน ขี้หมูนะครับ อัตราส่วนก็ จะเป็นประมาณว่า ขุยมะพร้าวหนึ่งสองส่วนนะครับ แล้วดินขี้หมูหนึ่งส่วนนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะณตอนนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบสวยงาม นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวใบมันก็จะงอลง คือไอ้ตรงกลางเนี่ย ให้ให้ก้านใบมันเริ่มแก่ก่อนครับ ผมถึงจะดัดใบนั้นลงมาได้นะครับ ไอ้ส่วนใบนี้นะครับ ผมก็ได้ดัดมันให้มันงอเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่คือคือก็อยู่แบบนั้นเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้มีวิธีอยู่ครับ ผมใช้เชือกล้างเอานะครับ แต่ตรงเนี้ยทางกลางเนี้ยมันยังอ่อนอยู่ก็เลยยัง ยังไม่เอา อะไรมันนั่นนะครับ โอเคครับผม ก็มากรีดใบให้ดูนะครับ นอกจากกรีดกาบ ตัดกาบออกแล้วก็กรีดเยื่อออกนะครับ ตอนนี้ก็มากรีดใบให้มัน แยกออกกันจากกันนะครับ ใครมี วิธีที่ แตกต่างจากผมก็ ลองเม้นใต้คลิปบอกกันบ้างนะครับ หรือมีข้อแนะนำอะไรก็เม้นใต้คลิปบอกได้บอกผมมาเลยนะครับผมผมยินดีรับ ข้อติชม ทุกทุกคำกล่าวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำลงในช่องนะครับผม ก็ดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์กดซับกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ ทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ